ดาราเด็ก ศิลปินนักร้องเด็ก และนางแบบนายแบบเด็ก ตบเท้าร่วมแฟชั่นโชว์ในงานแสดงสินค้าแม่และเด็กระดับโลก KIND+ JUGEND ASEAN 2025 ทั้งนี้ KIND+ JUGEND เป็นแพลตฟอร์มการค้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอุตสาหกรรมสินค้าสำหรับคุณแม่และเด็กโดยอาเซียน จัดขึ้นที่ประเทศไทย ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ภายในงานนี้ยังให้มุมมองที่หลากหลายทางด้านเทคโนโลยี การตลาด และการพัฒนาธุรกิจ โดยความพิเศษคือแผนก Kids Planet บริษัท เดอะมอลล์ กรุ๊ป ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานแฟชั่นโชว์เด็กในครั้งนี้ด้วย
ชื่อเด็กหญิงนิโคล เปมิกาบุญแก้วค่ะ วันนี้หนูก็มาเต้นร้องเพลงแล้วก็เดินแบบค่ะ
ชื่อเด็กหญิงนภัสศรี ที่ถาวร ชื่อเล่นชื่อนทค่ะ วันนี้รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ได้ enjoy กับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนรศักดิ์ ศิรินวกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อทับทิมค่ะ วันนี้มาร้องเพลงแล้วก็เต้นค่ะ สนุกมากๆ
เด็กหญิงภัคพร กิติชลิน ชื่อเล่นชื่อน้องพลินค่ะ ได้แสดงความสามารถพิเศษและแสดงออกค่ะ
เด็กหญิงณัฐิการ ขุนนิน ชื่อเล่นน้องน้ำปิง อายุ 9 ปีค่ะ วันนี้น้องน้ำปิงก็มาร้องเพลงและปล่อยความสนุกค่ะ
ปลายรวมนะคะ วันนี้หนูก็มาร้องเพลงให้น้องๆเดินแบบที่งาน KIND+ JUGEND สามารถติดตามผลงานของเรานะคะ ได้ที่งาน Kids Planet Baby and Kids Fair 2025 ที่ห้างพารากอนวันที่ 2-3 เดือนสิงหาคม และ 30-31 เดือนสิงหาคมค่ะ
มาเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะคะ